มาครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมเราจะมาสอนเล่นอีเวนต์ใหม่กันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะคล้ายๆกับคลิปที่แล้วเลยนะครับ ของอัปเดตที่แล้วเลยนั่นเอง แต่ว่าก็จะมีเนื้อหาเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งแน่นอนนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ test นะครับ ซึ่งก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับจากเซิร์ฟจริงนะครับ เพราะว่านี่ก็คืออัดวันศุกร์นั่นเองนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมฝากกดคนละไลค์คนละหนึ่งติดตามด้วยละกันนะครับ ถ้าใครที่กดไลค์แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยละกันนะครับแล้วถ้าหากใครนะครับต้องการของตึงๆในแบบ Grow a Garden นะครับ ตอนนี้ร้าน Nemo Shop นะเขามีบริการมากมายเลยนั่นเองนะครับผม รวมถึงนะครับยังมีบริการรับ gift game pass ด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งร้านเขาดีจริงนะนี่ผมบอกเลยไม่ติงนังนะบอกก่อนแหมตัวเขียวเลยมาครับสำหรับวิธีการเล่นอีเวนต์ก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับนั่นคือให้เอาของเนี่ยที่มันต้องการเนี่ยไปใส่นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น tier list นะครับที่ผมเขียนไว้ในคลิปคอมเมนต์ที่แล้วแล้วกันนะครับผมว่ามันมีความต้องการที่ เอ็น พี ซี มันจะขึ้นว่าอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมพร้อมกับเออตัวอย่างของ สองผลที่ผมได้ทำการเอาขึ้นให้ดูนั่นเองนะซึ่งเราก็เอาผลมาใส่เหมือนกับอัปเดตที่แล้วเลยนั่นเองนะครับก็อัปเดตที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับของอีเวนต์นี้นะครับก็คือจะเป็นเออของบนต้นถั่วนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะขออนุญาตวาร์ปขึ้นไปเลยละกันนะครับโอเค มา สำหรับข้างบนนี้ก็จะมีนี่นะครับลุงเหมือนเดิมนะครับผมคุณลุงคนหายเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมนะครับก็คือจะมีระบบ Friendship เข้ามาแล้วนะครับซึ่งมันก็จะมี main นะครับผมซึ่ง main ตรงนี้มันก็จะมีของที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับก็จะมีเนี่ย Golden Goose Painting นะครับอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งนี้ก็คือของหลักนั่นเองนะครับของอัปเดตที่แล้วแต่ว่ามันจะมีตรงนี้นะครับด้านขวาที่เพิ่มเข้ามานะครับนั่นคือ Friendship นะฮะสำหรับตรงนี้ก็น่าจะเป็นของใหม่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับอันแรกนะครับผมซึ่งก็จะมีของข้างในนะครับก็น่าจะเป็นแบบพวกต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับผมต้นใหม่ๆนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้มันไม่มีรูปนะครับต้องรอรูปจริงก่อนนะครับโอเคแล้วก็จะมีนี่ด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็นของไว้ตกแต่งนะท่านผู้ชมน่าใช่นะครับอันนี้แล้วก็มีนี่ด้วยนะครับ Can of Bean เดี๋ยวผมลองซื้อมาใช้ให้ดูแล้วกันมันเอาไว้ boost เฉยๆนะอันนี้ไม่ได้มีอะไรโอเคแล้วก็มีต้นใหม่ครับราคา ห้าหมื่น ขออนุญาตซื้อแล้วกันมาแล้วก็มีนี่ด้วยนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับชื่อว่า Genome นะครับผมซึ่งผมได้ทำการซื้อมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปรีวิวให้ดูนะครับส่วนสำหรับวิธีในการทำ quest นะครับตรงนี้ก็จะมีคำว่า Friendship อยู่นั่นเองนะครับผมนี่ Friendship ข้างบนเห็นไหมซึ่งนะครับวิธีการที่เราจะปลดล็อกไอ้เจ้า Friendship เนี่ยนะครับหรือว่าเออเจ้าตรงนี้เนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยมันจะล็อกอยู่นะครับทุกคนจะกดที่ Friendship ไม่ได้ทุกคนจะได้แค่ meal อย่างเดียวนะครับถ้าใครจะปลดล็อก Friendship นะครับหรือว่าจะซื้อของเพิ่มนะครับก็คือเราจะต้องทำการทำอาหารให้เขานั่นเองซึ่งถ้าเรากดคุยกับเขานะครับมันจะเขียนบอกอยู่นะครับว่าให้เราเนี่ยนะครับถือเอออาหารนะครับผมที่มือเรานะครับแล้วเราก็ทำการป้อนให้เขานั่นเองนะครับซึ่งสำหรับอาหารนะครับก็มา craft ได้นะครับที่เครื่องทำอาหารเลยนั่นเองนะครับส่วนวิธีการทำเครื่องทำอาหารก็ง่ายๆเลยนะครับไปที่ Garden Guide นะครับท่านผู้ชม Garden Guide ในตัวเรานะครับทุกคนจะมีอันนี้อยู่แล้วก็พิมพ์มาได้เลยนะครับว่า Garden Guide แล้วก็มันจะมีนี่นะครับตรง Achievement นะครับถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน Achievement แล้วก็ Call Place นะครับผมอันแรกนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ Common Achievement นะครับก็คืออันง่ายสุดเลยนะครับอันนี้โอเค ซึ่งนี้ก็จะเป็นที่ปลดล็อกเออเอาเจ้านี่นะครับ เจ้า Cooking Kit นะครับ หรือว่าที่ทำอาหารนี่เองนะครับสำหรับ quest ตรงนี้ก็ง่ายมากนะครับ อย่างแรกก็คือให้เราเนี่ยนะครับ เออเขาเรียกว่าอะไร ใช้ shovel นะครับผม หนึ่งร้อย ครั้งนี่เองนะครับผม ไอ้เจ้า shovel เนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นแบบ ก็คือจะเป็นที่ถอนนี่เองนะครับ ก็คืออันที่อยู่เลขหนึ่งนั่นแหละนะครับ ที่ถอนผลนี่แหละนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมถอนให้ดูนะครับ แบบนี้ คือเป็นที่ถอนนะครับผม ก็ถอนให้ครบ หนึ่งร้อย ครั้งนี่เอง ส่วนต่อไปนะครับนั่นก็คือเป็นการเก็บเกี่ยวแครอทนะครับผม สองร้อย ครั้งนี่เองนะครับ อันนี้ก็คือเราไปซื้อแครอทมานะครับ แล้วเราก็ทำการเอาแครอทเนี่ยมาปลูกนะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวนะครับให้ครบ สองร้อย ครั้งนี่เอง ส่วนต่อไปนะครับก็คือเออ give แครอทนะครับให้เพื่อนนะครับ หรือใครก็ได้ในเซิร์ฟนะครับหนึ่งคนนั่นเองนะครับผม ส่วนต่อไปนะครับนั่นก็คือปลูกต้นสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็ขายต้นสตรอเบอรี่นะครับห้าร้อยครั้งด้วยกันนั่นเองนะครับผม ก็คือขายต้นสตรอเบอรี่นะครับ ลูกสตรอเบอรี่เนี่ยนะครับไม่ถึงห้าร้อยครั้งนั่นเองนะฮะอันนี้ ส่วนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเออ give นะครับผมห้าสตรอเบอรี่นะครับให้กับผู้เล่นคนอื่นนี่นะครับว่าจะเป็นเพื่อนเราหรือใครก็ได้ในเซิร์ฟนี่นะครับก็คือเอาสตรอเบอรี่นะครับไปให้เขานี่นะครับที่เป็นผลนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วพอใครได้เครื่องมาแล้วนะครับ ก็เออทำการ craft ได้เลยนะครับ แต่ว่าพี่แนะนำว่าให้ใส่เป็นแบบผลที่มันมี buff เยอะๆนะครับให้มันติด mutation เยอะๆนะครับผมแบบให้มันไปหลอดสีเขียวอะไรมานี้นะครับ มันจะดีมากนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ผลมันอยู่ในระดับ legend ไม่ก็ mythic นะครับหรืออาจจะมากกว่านั้น ก็กด cook ไปเลยครับแบบนี้ แล้วก็รอมันเสร็จครับ แล้วก็กด E เก็บนะฮะสำหรับใครที่ได้อาหารมาแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ food item นะครับ แล้วก็หยิบอาหารออกมาถือไว้นะครับ ย้ำว่าถือไว้นะครับ แล้วก็เอาให้มันนี่นะครับ กด E ให้มันเลย และไอ้หลอดข้างบนนี้นะครับ มันจะเด้งขึ้นนั่นเองนะครับ โดยมีเจ็ดเลเวลนั่นเอง ซึ่งตอนนี้พี่ก็ปลดล็อกจนถึงเลเวลที่ เจ็ด แล้วนะครับ ก็ของทั้งหมดเนี่ยจะประมาณนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ส่วนต่อไปนะครับตรงด้านขวานี้นะครับ ก็จะมีเป็นที่ craft ด้วยนี่เองนะครับ นี่ที่ craft ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งก็จะมีให้ craft อยู่นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะมีกล่องให้ craft นะครับผม ไอ้เจ้ากล่องที่เราซื้อเมื่อกี้นะครับ Sky Loot Chest นะครับ แล้วก็จะมีเป็น Spawn Egg นะครับ ก็คือเป็นไข่อันเก่านี่เองนะฮะ แต่คืออันนี้ไม่รู้มันใช้ของตามนี้จริงหรือเปล่านะครับ ในเซิร์ฟจริงอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีของใหม่นะครับ นี่ต้นใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับเป็น Pet Shard Mega นั่นเองนะครับท่านผู้ชม Make your pet mega like giant นะครับ ซึ่งผมมีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูนะครับ อันนี้ Pet Shard Mega นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขออนุญาตใช้กับเจ้าตัวอะไรดี ใช้กับเจ้าตัว Good Duck ละกัน เออ อ่านี่นะครับ นี่ใช้เลย โอ้โหโอ้โหตัวใหญ่จัด โอ้โหตัวใหญ่มาก ตัวโคตรใหญ่อะดิ มันใช้ซ้ำได้ไหมวะ อุ้ย mega to mega โอ้ไม่น่าได้นะครับท่านผู้ชม มันน่าจะเป็น buff นะครับ เป็น buff mega นะครับ อันนี้ไง นี่เป็น buff mega จริงด้วย ซึ่งเราสามารถลบได้นะครับ โดยใช้เจ้า Cleansing Pet Shard นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองลบให้ดูนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ก็คือจะกลับมาตัวปกตินะครับ ส่วนในเจ้า Cleansing Pet Shard เนี่ยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะไปซื้อได้นะครับท่านผู้ชม ซื้อที่เกียร์นะครับ ซื้อที่เกียร์เลยนะครับ นี่ราคา สามสิบ ล้านนะครับ ยังไม่มีรูปเหมือนเดิมนะ เพราะว่ากัน leak นะฮะ ก็คือจะทำให้สัตว์ของเราเนี่ยนะครับ ที่ติดสถานะอะไรก็แล้วแต่นะครับ จากตู้ Pet Mutation เนี่ยนะครับ ให้มันกลับมาเป็นแบบปกติเนี่ยนะครับ ก็คือไม่มี buff อะไรติดตัวเลย แต่ผมชอบนะครับ ผมจะทำให้ตัวมันใหญ่นะครับ ผมชอบนะครับ ตัวใหญ่นี่ของชอบเลยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ ที่คือตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตัวเนี้ยเป็นรูปจริงหรือเปล่านะท่านผู้ชม <laughs> เออถ้ามันจริงหรือไม่จริงยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดูอีกทีนะครับ เพราะว่าตอนใกล้ๆมาเนี่ยนะครับเขาอาจจะเอารูปจริงเข้ามาใส่นี่เองนะครับสำหรับจีนอมนะครับ เราสามารถที่จะซื้อได้นะครับ โดยการปลดล็อกความสัมพันธ์นะครับผม โดยการเอาอาหารมาให้เขานี่เองนะครับ ซึ่งจีนอมเนี่ยจะอยู่อันดับสุดท้ายเลยนี่เองนะครับ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นี่เองนะครับของอีเวนต์นี้นะครับ มาครับเดี๋ยวเรามารีวิวเจ้าจีนอมกันนะครับ อันนี้คือผมตัดมาต่อเนื่องเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือในเซิร์ฟ test นี่คือเขาตัดเอ่อคอนเทนต์ใหม่ออกไปแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เราก็จะรีวิวของที่เรามีแล้วกันนะครับนั่นก็คือเจ้าจีนอมนะครับผมสำหรับเจ้าจีนอมเนี่ยนะครับ นี่คือตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เลย คือรูปตามจริงก็เป็นตามนี้เลยนะครับ เจ้าจีนอมสำหรับความสามารถของเขานะครับ ก็คือทุกประมาณ สิบ นาทีนะครับ เขาจะมีโอกาส หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำให้ผลเนี่ยนะครับ ติด mutation นะครับ แบบสุ่มผลนั่นเองนะครับ ก็คือจะสุ่มว่าไปติดผลไหนนะครับผม ซึ่งจะติดเป็น buff Genommet นะครับผม mutation นั่นเอง เป็น buff ของเขาเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น buff ใหม่ นอกจากนั้นนะครับ มันจะมีโอกาสนะครับ เพิ่มนะครับ ขึ้นอีก หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการที่เราเพิ่มพวก cosmetic นะครับ จีนอมเข้าไปในสวนเรานี่นะครับ หรือน่าจะเป็นแบบพวกตัวตุ่นอะไรพวกนี้นะครับ อย่างตัวจีนอมอะไรเงี้ย น่าจะซื้อได้ที่ร้าน cosmetic อะไรพวกนี้นะครับ ร้านแบบตกแต่งอะไรเงี้ย ก็จะมานี่นะครับสำหรับเจ้าโจจีนอมนะครับ ก็คือถามว่าดีไหมก็อาจจะไม่ค่อยได้ดีมากนะครับ เพราะว่าเป็นตัวในร้านค้าใหม่นั่นเองนะครับผม ที่ต้องปลดล็อก Friendship ก่อน แล้วส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวเจ้าพวกนี้กันนะครับสำหรับของพวกนี้ก็จะเป็นของใหม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นี่เลยที่ผมกำลังวางอยู่นี่เองนะครับ ก็น่าจะเป็นของใหม่หมดเลยนี่เองนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะซื้อได้ที่ร้านค้า Friendship นะครับ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยไม่มีรูปให้ทุกคนดูนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็เอามาวางให้ทุกคนดูแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ กิฟฟินน่าจะเป็นของใน Friendship นะครับ อันที่สองนี่เองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรูปนะครับ ก็ซื้อได้ที่เออ Friendship เหมือนกันนี่เองนะครับผม ส่วนต่อไปนะครับจะเป็น bean นะครับผม ไอ้เจ้าเออนี่นะครับ นี่เป็นกระป๋องแบบนี้นะครับ Can of Bean นะครับ Can of Bean สำหรับอันนี้ก็ไม่ได้มีไว้ทำอะไรนะครับท่านผู้ชมที่ซื้อใน Friendship นะ อันนี้ก็คือเอาไว้กระโดดเฉยๆนะครับ นี่ boost ให้มันสูงขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ถือมันก็จะกระโดดไม่สูงนะครับ นี่ เวลาเราใช้แล้วก็ถือแล้วก็กระโดดนะครับ มันก็จะใช้ไปทีละอันนะครับ ก็คือเอาไว้ปีนต้นถั่วอะไรมานี้นะครับสำหรับใครที่เอ่อ warp ไม่ได้นะครับผม ส่วนต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่อง Skyroot นะครับ ที่เราบอกไปนี่นะครับ ก็คือจะอยู่อันแรกเลยนะครับของ Friendship นะครับผมท่านผู้ชม ซึ่งเราจะมาลองเปิดกันนี่เองนะครับ ว่าผมจะได้ตัวอะไรนะ ในนี้ก็จะมีสัตว์เลี้ยงใหม่สามตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อเป็นไอ้พืชใหม่ด้วยนี่เองนะครับ โอเค อุ้ย คายเซลอะไรเนี่ยคายเคียวเมนว่ะ ได้ของดีอยู่ โอเคสุ่มไปแล้วครับ โอเคได้เกลือนะครับ ซึ่งเรามีทั้งหมดสี่กล่องนะครับ ผมเปิดเล่นไปน่าจะเป็นสิบแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค ได้อะไรมา ขอแบบสัตว์เลี้ยง ผมยังไม่ได้ uncommon เลยท่านผู้ชม แต่ผมได้ตัวระดับ legend ละ ผมงงมากเลยตอนนี้ uncommon มาหน่อยมา เออ นี่ไง มาแล้วนะครับท่านผู้ชม สัตว์เลี้ยงระดับ uncommon นะครับ นี่เจ้าตัวนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ระดับ uncommon นะครับ เดี๋ยวลองปล่อยในสวนเราก่อนนะครับ ปล่อยไปนะครับ ปล่อยไปให้มันเดินไปนะครับ ระดับ uncommon จริงๆนะครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่ค่อยโหดนะครับ ตัวนี้เราไม่ไม่ต้องรีวิวหรอกแล้วกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันมีเนื้อหาเพิ่มเติมอื่นด้วยนะครับ พวก achievement นะครับ อันใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ แต่ว่าผมไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้ เพราะว่าเราสอนเล่นอีเวนต์เป็นหลักอยู่แล้วนี่นะครับ ในคอนเทนต์ของเรานี่เองนะครับ ก็จะมานี้สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตทุกคนลาไปก่อนนะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย see you ครับแหม